สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามาขยายพันธุ์เจ้าต้นนี้นะคะ นี่คือฤาษีผสมนะคะ ท่านผู้ชมเห็นอ่า มันเหี่ยวๆแบบนี้ผมคิดเฮ้ยพี่เดือนทำอะไรเนี่ยจะเป็นไหม รับรองเลยค่ะรอดแน่นอนชัวร์พี่เดือนลองทำแล้วหลายครั้งหลายหนนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เดือนได้ฤาษีผสมแบบนี้มานะคะ พี่เดือนก็จะเตรียมดินก็คือ นี่เลยจ้า เป็นดินที่พี่เดือนหมักไว้เช่นเดิมนะใบก้ามปูขี้วัวแล้วก็ขุยมะพร้าว ใส่หมักหมักหมักรวมกันนะ นี่พี่เดือนก็ใส่มาให้เต็มอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็ เอาฤาษีผสมของพี่เดือนเนี่ย ปักชำลงไป นี่กลางกระถางแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มค่ะ นี่รดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในร่มช่วงนี้ต้องไปตั้งไว้ในร่มก่อนนะคะ ไปตั้งไว้ในร่ม สองถึงสาม วันนะคะ แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมอ่าอันนี้พี่เดือนชำมาได้หนึ่งอาทิตย์นะคะนี่มันมีลักษณะแบบนี้ก็คือมันรอดแล้วนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เดือนจะให้ดู อืม นี่ นี่ เห็นไหมคะรากเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม รากขึ้น เด่นนะ อันนี้พี่เดือนเอาออกมาให้ดูต้นเดียวนะคะเพราะต้นต่อไปก็เหมือนกัน อันนี้นะคะ อืม ปลูกไว้ยังเก่า แต่ว่า จริงๆแล้วพอมันเป็นอย่างนี้แล้วไม่ควรจะงัดออกมานะคะเพราะรากเขาจะช้ำได้ มันก็จะโทรมไปอีกนิดนึงถ้ารากมันช้ำนะ แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราพอมันงามประมาณนี้แล้วนะคะเนี่ยถือว่าเป็นแล้วมีรากแล้วเราก็เอาออกไป ตั้งที่แดดได้แล้วนะคะ แดดสักอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แดดช่วงเช้าจนถึงตอนช่วงที่ที่อ่ะสายๆนะคะสักเก้าโมง เก้าโมง สิบโมงประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองไปทำกันดูนะคะเราจะได้มี ฤาษีผสมสวยๆเอาไปตั้งโชว์กันค่ะ ยังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ